เมื่อจิตตั้งมั่นและศรัทธา ในสิ่งที่เราทำ ความศรัทธา ความเชื่อมั่นของเรา จะทำให้จิตใจแล้วก็จิตวิญญาณของเรานั้น มั่นคง ขึ้นทุกๆวันนะคะ ทุกคน วันนี้วันพระ ทุกๆวันพระพี่แอ๋วก็จะเปลี่ยนน้ำค่ะ ถวายน้ำพระเนาะ แล้วก็จัดดอกไม้ถวายพระ ทุกๆวันพระ แต่ในทุกๆวันพี่แอ๋วก็จะมีดอกไม้อยู่แล้วล่ะค่ะ ถวายพระ บูชาพ่อบูชาแม่ค่ะ คุณพ่อที่เสียไปแล้วเนาะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ญาติพี่น้องของเราทุกคน ก็อุทิศส่วนกุศลให้นะคะทุกคน ความดีระลึกถึงความดีของท่าน ที่ท่านเคยสั่งเคยสอนเรา ชีวิตเราเลือกได้ค่ะ เลือกแต่สิ่งดีๆ ให้กับตัวเราเอง เลือกทำในสิ่งที่ดีให้กับตัวเราเอง เช่นที่พี่เอ๋วเลือก การเทรดทองคำเข้ามาให้กับตัวเอง มันเป็นการเลือกอย่างหนึ่ง ซึ่งเราทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างมากๆ เพราะการสร้างเงินหรือหาเงินในอากาศนั้น อย่างที่ทราบนะคะว่าเงินคือพลังงาน พลังงานก็จะดึงดูดพลังงานที่ดีเหมือนกันเนาะ ดังนั้น สิ่งที่ทำได้ให้ดีที่สุดก็คือ เชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งที่เราทำ แล้วก็ในสิ่งที่เราลงมือทำค่ะ วันนี้วันพระ ถวายดอกไม้ นั่งสมาธิ แผ่ส่วนกุศล ความปรารถนาดีให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ